สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องพี่ป้าน้าอาและเพื่อนๆทุกท่านนะครับ ผมเพชรกล้ามีดหมอหลวงพ่อเดิม ก็มีโอกาสได้นำมีดหมอวัตถุมงคลของหลวงพ่อเดิมมาให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับ วันนี้มีให้ชมกันสองเล่มนะครับสองขนาดสองแบบสองแบบสองขนาดนะครับ เป็น มีด ยุค ต้นๆกับยุคกลางนะครับ มาชมเล่มแรกกันก่อนนะครับ เล่มแรก ด้ามงาฝักไม้นะครับ จัดว่าสวยงามครับ ดูการแตกของงานะครับผมการยุบตัว เป็นงาเก่าครับ การรัดด้วยฝาบาททองฝาบาทนะครับ ฝักทำจากไม้เนื้อแข็งนะครับ ไม้มงคลมีพุทธคุณในตัวนะครับ ปลายฝักห่อหุ้มด้วยทองฝาบาทนะครับจัดไปสวยงามครับผม ความยาว ฝักรวมด้ามความยาวอยู่ที่ เจ็ดนิ้วนะครับ การยุบ การลั่นการแตกของงานะครับ ดูกันชัดๆนะครับ สีงาเก่านะครับผม ก็ผ่านการใช้งานมาพอสมควรครับ ชมข้างในกันนะครับ ความยาวของใบ อยู่ที่สี่นิ้วนะครับ ลายน่องสิงนะครับ คมชัดครับสวยงามครับผม การเข้าคลั่ง แน่นครับผมไม่มีโยกไม่มีคอนนะครับ มีเป็นมีดพกแบบ พกพานะครับพกติดตัวไปไหนมาไหน ใส่กระเป๋าสะพายกระเป๋าเสื้อก็ยังได้เลยครับ มีน้ำหนักเบา สวยงามครับผม พกติดตัวไปไหนมาไหน ติดรถเวลาเดินทาง ไปใกล้ไกลนะครับ จัดว่าสวยงามครับผม สมบูรณ์แบบ ท่านใดต้องการเป็นเจ้าของนะครับ โทรติดต่อมาได้ครับ ศูนย์หกหนึ่ง ศูนย์ห้าเก้า หนึ่งหกหกสาม ครับ แอดไลน์เบอร์เดียวกันนะครับ มาชมเล่มที่สองกันนะครับ เป็นด้ามไม้ฝักไม้นะครับ ด้ามไม้ฝักไม้ ทำจากไม้พะยูงนะครับผม ดูการแตกการลั่นการยุบตัวของไม้นะครับ ไม้เก่า ผ่านกาลเวลามาหลายสิบปีครับ ร่วมเก้าสิบปีเลยก็ว่าได้ ความยาวฝักรวมด้าม อยู่ที่เก้านิ้วนะครับ ฝักรวมด้าม อยู่ที่เก้านิ้ว จัดไว้สวยงามครับ เหมาะ พกไปไหนมาไหนใส่กระเป๋าสะพาย พกง่ายครับ ติด ติดหน้ารถ ดูการ ดูสีไม้เก่านะครับผม ผ่านมาหลายสิบปีแล้ว ดูครับ สวยงามครับผม เรามาชมข้างในกันนะครับ เทพสัตรา ดูนะครับผม เทพสัตตาจากนารายณ์นะครับ ดูสีใบมีดนะครับ อักขระพระคาถานะครับ ตัวไปไหนมาไหน พักค้างอ้างแรมต่างถิ่นต่างแดนนะครับ เดินทางใกล้ไกล มีไว้ติดตัวครับ สิ่งไม่ดีที่เรามองไม่เห็น ทั้งมองเห็นและมองไม่เห็นนะครับ คุณไสยมนต์ดำ วิญญาณร้าย ลมเพลมพัดนะครับ มีติดตัวไว้ จัดว่าสวยงามนะครับผม การเข้าข้างแน่นครับผม ไม่โยกไม่คลอน สนใจทักมาได้นะครับ ศูนย์หกหนึ่ง ศูนย์ห้าเก้า หนึ่งหกหกสาม นะครับ แอดไลน์เบอร์เดียวกันนะครับ ท้ายนี้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ